Every honeybee fills with jealousy when they see you out with me. I don't blame them, goodness knows, honeysuckle rose. When you're passing by,
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากการที่เราได้นำเอาเรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินมาเล่าให้ฟังกันอยู่เป็นระยะทำให้หลายคนได้ทราบถึงความเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็ตามนะคะทำให้มีหลายคำถามสะท้อนกลับมาค่ะ ซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ พักสักครู่ค่ะ แล้วกู๊ดจะกลับมาตอบ
When I'm taking sips from your tasty lips, seems the honey
อย่างที่เราได้เคยคุยกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติด ซึ่งนับวันนั้นก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของการปราบปราม ซึ่งมีความเข้มข้นและต่อเนื่องนั้นหลายคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ แต่ในเรื่องของการป้องปรามและแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนั้น หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งได้ทรงมีการวางแผนในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน ผ่านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ได้ดำเนินการมาร่วม เก้า ปีแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการสรุปผลงานค่ะ โดยปกติกองทุนแม่ของแผ่นดินนี้จะมีการพิจารณาถึงหมู่บ้านหรือชุมชนที่เสี่ยงต่อภัยยาเสพติด แล้วทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือที่เราเรียกว่าปปส.ก็จะมาเป็นหลักในส่วนของผู้บริหารกองทุน หลังจากนั้นก็จะให้ความรู้สนับสนุนวางแนวทาง ให้คำปรึกษาต่างๆ เป็นขั้นตอนสำหรับบริหารจัดการทุนให้เกิดประโยชน์กับคนในหมู่บ้านหรือชุมชน ให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยได้มีส่วนร่วมสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวสร้างกลุ่มอาชีพ การรวมตัวกันดำเนินกิจกรรมที่เป็นแนวทางป้องกัน สอดส่องช่วยเหลือ กำจัดไปจนปราบปรามยาเสพติดทุกชนิด โดยล่าสุดกับการสรุปผลงานในโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี มีการขยายตัวของชุมชนและหมู่บ้านจากโครงการนี้ครอบคลุมทุกภาคทั่วประเทศแล้วค่ะ และยังสามารถบำบัดผู้เสพได้สำเร็จร่วม สองแสน คน อีกทั้งยังเกิดการรวมตัวของประชาชนเป็นภาคีเครือข่ายอีกหลายกลุ่ม คอยเป็นหูเป็นตาในการป้องกันภัยยาเสพติดอีกนับแสน ซึ่งนี่เองเป็นจุดมุ่งหมายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งทรงวางแนวทางที่พึ่งพาตนเองของประชาชน ให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษามหาราชินี ก็ขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนในสังคมทั่วประเทศ ร่วมกันเป็นหนึ่งในพลังของแผ่นดิน ถวายความจงรักภักดี แด่องค์ราชินีของเรา ตามคำขวัญของวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เทิดไท้ แปดสิบ พรรษามหาราชินีค่ะ สวัสดีค่ะ